มา กราบสวัสดีครับพี่น้อง มาแกง หน่อไม้กิน เที่ยงแซ่บๆครับผม หน่อไม้ ใส่ยานางใส่น้ำยานางครับผม ตะไคร้ เห็ดเฟียงแล้วก็
บักอือ
บักอือ หรือฟักทองครับผม น้ำเข้มข้นน้ำยานางเข้มข้นเลยครับผมหน่อไม้สดพี่น้อง ต้มแล้วเราก็มาแกง หอมๆกินกับข้าวเหนียวพี่น้อง ใส่ข้าวเบียร์ครับผม ข้าวเบียร์ตำใส่กับพริกไปเลย เพิ่มความเหนียวนุ่ม ล้างครกพร้อม ต้องคนพร้อมเด้อพี่น้องเดี๋ยวมันสิติด มาบ่ว่าทางเมืองนอกเมืองนามากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อบัดนี้ ใส่พริกลูกโดดลงไปพร้อม
เฮาบ่ใส่ผักขาเด้อพี่น้อง
เพราะว่าแพรว่า
กินยังบ่ทันได้กล้ากินผักขา
ยังบ่ทันได้กล้ากินครับผม ใส่พริกหลอลงไปเลย พริกตำใส่กับข้าวเบียร์อย่าตำหลายเด้อพี่น้องเพราะว่าบางทีหน่อไม้เฮามันเผ็ด
แม่น หน่อไม้เฮามันเผ็ดอยู่แล้ว
กะถ้าอยากกินเผ็ดก็ใส่พริกหลอลงไปจั่งซี้ล่ะลูกโดดลงไปจั่งซี้พี่น้อง กินเที่ยง โอ้ สุดยอด
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ
นี่น้ำ พอเราใส่ข้าวเบียร์ไปแล้ว น้ำมันสิเริ่มเหนียว เข้มข้น อ่ะ ปรุงรสเลย น้ำปลาร้านัวๆ ประมาณ ตามความเหมาะสมครับผม นัวครับผม โอ้ย สีสันเนี่ย
เอานัวเด้อ บ่เอาเค็ม
เอานัวเด้อ บ่เอาเค็ม น้ำปลาร้า แล้วกะผงนัวแค่นี้ล่ะเนาะ ปรุงรสสองอย่าง รสดีจักหน่อยเนาะ
ใส่
บ่ใส่ก็บ่ใส่
เดี๋ยวไปชิมก่อน
แกงแบบบ้านๆ เฮาเลย จวดวะ อุ้ย น้ำเนี่ย เข้มข้นมาก ซิมแล้วซิมอีกเลยพี่น้อง แกงง่ายๆ ซื้อหน่อไม้ที่เขาเจ้าต้มแล้วมาแกงก็ได้พี่น้อง ที่เขาเจ้าต้มให้แล้วเนี่ย น้ำยานางซุมื้อมันก็สะดวกสบายต่อการเฮ็ดกับข้าว เดี๋ยวจักมื้อสิไปแกงอยู่ท่งให้เบิ่งอยู่ดอก ให้เนเน่หลายเดือนกว่านี้ก่อน เนเน่ยังน้อยอยู่ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละสิพาไปแล้ว มา ใส่ผักลงไป ใส่ผักอีตู่ลงไปพี่น้อง หอมๆ เรียบร้อย ซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง เอาให้พอดีนัวๆ นั่นน่ะ โอ้โห อลังการ ไป เดี๋ยวตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยครับผม ปิดไฟ เหนียวเข้มข้นมาก เห็นไหม เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้อง มา กินข้าวกับแกงหน่อไม้นำกันจ้า มาแซ่บๆนำกัน แกงหน่อไม้จ้ะ
กินข้าวแป๊บนึงนะลูกเด้อ อย่าไห้เด้อ
มาจ้าพี่น้อง
สวัสดีอีพ่ออีแม่ มากินข้าวนำกันครับผม
แซ่บๆนำกันจ้ะ
นี่แจ่วบอง ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้ บ่สั่งบ่ได้กินเด้พวกเจ้า เอา กินหมดนี่ก็พาเนาะลูกไปเล่นวัด เอา นี่ข้าวเหนียว ติ๊บน้อยๆ
มาเด้อพี่น้อง
สวยๆ
มาจ้ะ แซ่บๆนำกัน
จ้ำกับแจ่วบอง แจ่วบองกินกับหยังก็แซ่บ สุดยอด แกงหน่อไม้สุดยอด บ่ทันกิน ปลาแบบ เผ็ดบ่
ฮ้อน
เจ้า
จ้ะ
เบิ่งตอนหน่อไม้ แบบสะใจเลยพี่น้อง
เป่าแน่
กำลังคือเขา มาลัดกันก่อน
แต่เขาบ่ได้ทำเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาซดฮ้อนๆนำกันค่ะ ควันออก
เมนูนี่ กินเที่ยงแซ่บ
กินหลายๆคนเนาะ
คุยแจ่วบองได้มัน
มันมีไข่มดแดง ไข่มดแดงใส่ก็แซ่บเนาะพี่น้อง
หนานี่บ่ค่อยมีหรอก หายาก เอาไหม หวาน ใส่ลูกโดดครับ
อยากให้มาแซ่บๆนำกันเด้กินหลายๆคนเนาะจ้ะ
มา
นี่แซ่บ กินสองคนก็แซ่บอยู่ดอก กินคนเดียวแฮงสิบ่แซ่บไปไง
แบนไปโรงเรียน
ตื่นแต่ตี 5พุ่นเพิ่นมานอนนำอ่าว
6 โมง 6 โมงกว่า
ตี 5เกือบ6 โมงข้อยปลุกมันน่ะ
ตื่นแล้วไปนอนต่อดินะ ไปนอนที่เฮียนอีกนะ ต้องกลับไป ตลาด บ่ไปโรงเรียนบอกว่า แบนมานอนต่อบ่น่ะ ไปนั่นบอกน้อง
ปลุกอ้ายแต่
ปลุกอ้ายแน่เด้อ
ปลุกอ้ายแต่ตี 5นะเด้อฮะ
อืมครับ
บัดน้องปลุกแล้วเพิ่นบ่ตื่น น้องเพิ่นก็ตื่นแต่ตี 5พู้น
แซ่บคักพี่น้อง
หน่อไม้หวานจั่วๆเนาะเฮ้ย หน่อไม้หวานคัก เราบ่ต้องใส่พริกหลายเด้อพี่น้องหน่อไม้มันเผ็ดอยู่แล้ว
แม่น
มันเผ็ดมันร้อนหน่อไม้ ถ้าผู้ใดอยากเผ็ดเผ็ดก็ใส่ลูกบักลูกโดดเอา
เข้มข้นเลยใส่ข้าวเบียร์ เหนียว กินเล่นก็แซ่บกินกับข้าวก็แซ่บ เนาะ
ไผบ่ได้ใส่ผักขา ยังบ่กล้ากิน บ่ใส่ก็แซ่บคือเก่าเนาะ
ลางหม้องเขาเจ้า ใส่ฮอดผักกะแยงเด้อ แต่คนมักบ่
ข้อยบ่กิน เพราะว่ามันขิว
กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อผักแยง
บ่ ข้อยบ่เคยกินจักเทื่อข้อยว่ามันขิว ครับ
กัดถือลูกโดด มามามา ให้แซ่บมันก่อน
ไผแกงกะแซ่บหน่อไม้เนี่ย แต่ต้องใส่เครื่องให้ถึงเนาะ เห็นบ่พี่น้อง นอนเฝ้าพ่อกับแม่กินข้าว บ่กวนเด้อ ถ้าเพิ่นกินนมอิ่มๆอ่ะ เพิ่นสินอนเล่นของเพิ่นอยู่ซั่นล่ะ แต่ถ้ากินนมบ่อิ่มอ่ะ เพิ่นสิไห้
เบิดใบไห้แล้ว เซาไห้แล้ว
แต่ได้เดือนครึ่งเพิ่นไห้อยู่เนาะ
อิ่ม
ข้อยก็อิ่ม
หึ ก็อิ่มเร็วจ้ะ
อิ่มแล้ว เนี่ย คำนี้ก็อิ่ม
อยากพัก
คำนี้ก็อิ่มซั่น
กินเหรียญได้เลย
มันแซ่บพี่น้อง
เหลืออีกหม้อหนึ่งอยู่ ทำเขาใหญ่โพด
ไปเอาเน่ๆอาบน้ำ
ว้าย สุดยอด โอเค ไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับผม ที่ติดตาม ผู้ใดสนใจไส้กรอกเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว ปลาส้ม ส้มไข่ปลา ก็สามารถแอดไลน์ หรือโทรมาสอบถามได้พี่น้อง
สั่งได้ จ้ะ บ่ซื้อก็บ่ว่ากันจ้ะ ถามได้เบิด
ไว้ใต้คลิปเนาะ
ถามข่าว ถามข่าวกันได้
สนับสนุนช่องก็ได้ ผู้ใดอยากสนับสนุนช่อง นะ ให้ถ่ายคลิปดีๆ ให้เบิ่งเนาะ ก็ติดต่อได้ โอเค ไปก่อน ทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ